มาเล่นแมปคุณยายแปลกๆกันนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมีเหมือนเดิมครับ แทน แตง พร้อมหรือยังวัยรุ่น ไปเลย
วันนี้ก็กลับมากับในช่อง
เนื่องจากเมื่อวาน ซึ่ง
ไม่ได้จาก
เนื่องจากเมื่อวานเพื่อนผมแทนเสียงไม่ค่อยเข้า แล้วก็แตงที่ไม่มีเสียงเลย รอบนี้เราจะทำให้เสียงเขาเข้ามาใกล้มากขึ้นโดยการเอาติดกับ เรียบร้อยครับ เล่นสงกรานต์กันจ้ะ นี่ขนาดขนาดวันสงกรานต์คิดดูดิผมยังมาอัดคลิปอ่ะ เบอร์โซเบอร์โซเอ้ยไม่ใช่ มาครับ โอเค พวกเราในเมื่อพวกเราเข้าใจเนื้อเรื่องกันแล้ว เราก็แน่นอนครับ ข้าวแซ่บๆเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมมีผมมีทริคพิเศษสำหรับคนที่เพิ่งเล่นได้ไม่นานครับ คือเราเนี่ยเราถ้าเราเล่นกับเพื่อนหลายคนแนะนำให้ทำอาหารวางไว้เยอะ เวลาลงมากินจะได้ไม่เสียเวลา
ใช่ค่ะพอเวลาแบบจะกินอาหารเนี่ยเราจะได้กินอาหารได้ทีเดียว โดยที่เราจะไม่ต้องเสียเวลา
ใช่ครับ ถูกต้องแล้วครับคุณแทน
และ ให้นี่คือความคิดส่วนบุคคลของผมนะครับผมจะให้ยาเสพติดกับให้คุณยาย
<laughs> เดี๋ยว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 ช่องกูติดเหลืองอย่าอย่าขอร้อง
ไม่ใช่นะครับคือความคิดส่วนบุคคลความคิดส่วนบุคคล
กินข้าว เออแต่ความคิดส่วนบุคคลแต่มันจะทำให้ช่องกูบินไง
นั่นคือเราจะสามารถเติมน้ำเลยกินน้ำอะไรได้ก่อน ก่อนที่เราจะไปเปิดทีวีกันเราต้องเตรียมพร้อมอะไรให้ได้ก่อน
เตรียมของให้พร้อม ใครหิวหรือใครอะไรใครเป็นยังไง หรือให้แนะนำให้นี่ให้บอกกันด้วยนะว่าตอนนี้ค่าสถานะเป็นยังไง
ทีวีเปิดข่าวยาเสพติดที่อันตรายที่สุดในโลกอาจจะเป็นยาที่อันตรายที่สุดในโลกซึ่งสามารถทำให้เกิดการอาการที่ร้ายแรงมากๆจะทำให้ผู้ป่วยนั้นตาแดง
เฮ้ย ใครกินวะ
และก็จะ
แปลงร่างเป็นมนุษย์หมาป่าเดียวดาย
เอาทำลาย
ใครไปนอน
โปรดระวังตัวด้วยถ้าเกิดว่าเกิดอาการเหล่านี้ โปรดให้ ทำตัวกับคุณยายให้ดีที่สุดโดยเฉพาะ คนที่โดนกินไป ก็เป็นยายเดียวกันกับคุณยายเลย
โอเคทุกคนผมทำอาหารเรียบร้อย แบบนี้จริงๆมันก็ไม่ได้ยากอะไรมากหรอกครับ
ตอนนี้คุณยายมาแล้วนะคะ
ชึบ หนึ่งบวกหนึ่งได้สี่ สองบวกสองได้สอง สามบวกสามได้แปด สี่บวกสี่ได้หก
สี่บวก หก ย้ายไป
เมื่อไหร่ยายจะไปเนี่ย
เปิดคุณยายจะไม่ให้เราบ้านเลยอะ
โอเคทุกคนเข้าใจแล้ว เดี๋ยวทุกคนลืม ไปเติม generator ไอ้ไอ้เครื่องแดงๆอ่ะ ไปเติม
อ๋อ เติมไปแล้วหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เยี่ยม เออเพื่อนผมจริงๆมันไม่ได้เป็นผู้หญิงนะ เออ ดู homework ดู homework เออ คือทุกคนเหมือนว่ายายผมจะเป็นบ้าเรื่องแบบ
กิน
ดูเรื่องทำการบ้านนะครับ ทำอาหารเนาะ เดี๋ยวผมลงมากินน้ำหน่อยผม
ตอนนี้ วิ่งเราก็อย่าให้โทรศัพท์เสียงดังนะเพราะว่าเดี๋ยวคนเดี๋ยวจะโดนรบกวนของคุณยาย
ไม่มีใครมากินน้ำเลยเหรอ ระวังตายนะถ้าไม่กินน้ำอ่ะ
เตรียมพร้อมกันจ้า จะ ไปที่นอนด้วยนะเพราะว่า
หื
วิไฟดับ รถเยอะมากเลย
ลุกลุกลุก get up get up
เอส ค่ะ
You are my special ตื้อดื้อตื้อตื้อตื้อดื้อตื้อตื้อดื้อ You are my special
ครับขอ ถ้าบอกว่าคุณยายไปผมตั้งใจจะเป็นเด็ก
หนึ่งบวกหนึ่งได้สี่สองบวกสองได้สอง สามบวกสามได้แปด นอนเลย
ๆ เดี๋ยวเดี๋ยว อ่า
เราต้องผ่านไปให้ได้ อะไรอ่ะ
ขอร้องแล้วครับคุณยาย แล้วคือจะอะไรต้อง ซึ่งเราจะไป
เดี๋ยวนะ
ไม่ได้จะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อีกคนนึง แตงหายไปไหนเอ่ย
อยากกระหายน้ำตาย
อืม โอเค ผมเจอแล้วทุกคนว่าเพื่อนผมไปไหน อืม ทุกคนผมไม่ไหว
ตาย เออ
อ่ะตายอีกคนละ
กระหายน้ำตายครับทุกคน
ผมว่าผมรอดนะ
จะให้ทั้งพวกเราตาย ตายไม่หมดนะ
โอเค ผมว่าไม่น่ารอดเลยทุกคน ดู energy ผม อือหือ เครื่อง refill เอ้ย generator เรียบร้อยแล้ว ไม่น่ารอดแล้วทุกคน
เล่นแบบคุณยายแปลกไปแล้วลองไปเล่นแบบหกโมงเย็นกัน
หกโมงเย็นก็จัดไป หกโมง ตอนนี้กำลัง ตอนนี้ จะ จะทุ่มหนึ่งพอดีเลย ตอนนี้อยู่ในเวลาหกโมงพอดีเลย โอเค ขอบคุณที่ทุกคนรับชมนะครับ ซึ่งขอขอบคุณที่รับชม ไปไปเล่นแบบอื่นกันครับ